อันนี้ค่ะเด้ออันนี้กับทำงานลงมาแล้วก็มากินข้าวเที่ยงกันนะคะ ดูแม่ครัวกำลังกินกันอยู่ อันนี้แม่ครัวเลยอันนี้คนงานนะคะกำลังกินข้าวกันอยู่นะคะ
คนงานค่ะ
อ้วนตักดินได้กี่รถนี่
หลายรถอยู่
แมนบอกเขาเรียวไปยังไงก็คือเห็นแต่อ้วนนั่งอยู่ ใส่ลายเลยเนาะอ้วนเนาะ ใช่ไหมอ้วน
อร่อยอร่อย
อันนี้ก็คนโคราชนะมึนคือกันนะนี่ มีอยู่สามคนนะโคราชนะ
ต้องพกไป เนี่ยบอกนะมันอยู่ห้องมาห้องนะมาห้องเค้ก
มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อ เดี๋ยวจัดผ้าข้าวก่อนนะ ว่าจะคือได้หมวกผ้ามาใส่ละนี่
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เหมือนไหมคะราศีจับไหม ราศีจับไหม
เออ
ปวดนะ
เอฟ ซี เอฟ ซี แม่ครัว
โซโล่
ค่ะ
ใส่ใส่บางเส้นผมหล่นค่ะ
บอกรายการ ก็ยังว่าคือเอาลักนึกว่าลักหมวกผ้ามาใส่
ไม่ได้รักของพระด้วยค่ะ
ยายแกงอะไร โอ้ทำไมไม่บอกให้หนูบดมาจากบ้านล่ะ
โอ้ตุกี้นี่ละไม่ได้เบิด
เอาเจะเอเพิ่มมาคนละสอเจ้ายืน บอก ไม่ได้เพิ่มบอก
เขา
ตั้งขนมเนี่ยเด้อ
ตังนะเลย
เออ กินทานเออ
แกงเฮ็ดก็ย่างเด้อเฮ้ย แกงเฮ็ดขาวมื้อเช้านี่
ซุ่มผู้ชายเขาได้สั่งนี่กระโตกอันนี้แล้วบอก
โตกหลายอันอยู่เอาเลย
ยายช่วยเดียว คุณบุรุษก็ยังไม่เห็นจังเลยสิ ยายก็เอิญมาลงมาแบบเติมเลยพี่น้อง มามาเด้อคุณอ้วนเด้อ
ยายยายเอ็นห่างๆเดียวนี่เด้อ
ไหนมีอะไรบ้างไหมนึ่งผักอยู่ไหน
นึ่งผักก็มีจ้ะ ค่ะนึ่งผักก็มี ไปตามมาหุงยังไม่ตักตักหน่อยไม่ว่า ฉันบ่ว่า
ตักตำมะม่วงใส่
ตักเลยเจ้า โอ้ยทอดกันนะเลยกระทุก
คอยทอดเอาแหละคอย
หัวบะเบย ไอ้อ้วยเนาะเว้ย
เฮ้ยข้าวเจ้านะเอาถ้วยเอาจานเด้อเขาก็เอาช้อนไป
เฮามาผู้ใจบ่นาง
จะร้อนมาเด็กเลย
ยิบเลย
เฮ้ยกระตาสอนเบิ่งทางคุณเด้เฮ้ย
ไม่ได้ว่ายิบเลยนี่ยังเหรอโอ้ยมันไม่ถูก แล้วก็แม่งนะเอาข้าวปุ้นในหยิบใส่ด้วยนะจะได้ทั่วถึง
เอาให้ดัง
ตามจ้าหยิบลงเลย
นายายน่ะเห็นไหมถ้าพี่ตะบิวน่ะ
จะเป็นมัน
ก็มันอยู่ตรงนั้นแหละ ช้อนถ้าพี่ตะบิวมันจะอยู่ด้วยกันไง
หลาน
เอาข้าวปุ้นใส่ด้วยหนู
มันมีที่พูดบอกให้เขาให้เขาจับออกไปเอาเลยมันที่กระโดดนะ มันที่ก็เขาออกไปกินครีมเดียวอยู่นะ
ลากมาทอดเด้อหึงแล้วบ่เฮ้ย
มันหลายคนนะ
ลากมาได้ระบุเงินน่ะ เฮ้ยลากอยู่
เอาถ้วยนะจับออกไปเลยนะมันที่นะจับถ้วยออกไปเลย
เอ๊ะจะใส่เครื่องลายไหมหัวหน้า หรือมันไม่พอ
พอ
พอที่เยอะ
พอ
เครื่องมันจะหมด
คนนะมันยังหลายได้หูทางนอกคุณนะ
เผื่อวันใหม่ด้วยนะคนไหน
ไปจัดเพื่อเขาในการ
สาธุ
ไม่ทีเอ็นทีพื้นแล้วเราไม่ได้มาบอกว่า
มันที่เดียวพูดก็เอาออกไปโถยนะมันคนน้อยนะมันเห็นแต่โถย
บอกว่าคุณมันอีก ขุดมันกันแล้ว
เว้าก็จะดอกเว้าโลดนะ
มันแล้วก็
เลยอีถอน
ไหนพวกผู้ชายอ่ะ
แต่เราไม่ใช่ห้างตา
ตามรถมัน
เอาเลยป้าเอาเลย
รักเลยว่าคอยตาม
เขานะก็เอาซ้อนไปปะไว้หันเธอเขาเลย
แล้วห้ามไม่ได้ตักเธอเด็กค่ะ
รักเขาเผามันพักเสียนเขาสวยนะ
ไม่ว่า
ตุกแล้ว
ตักของ
กันจะมากินมัน
ทิปเขาเฮาเด้อจ้ะ
โมน่ะมาตั้งดอดดี เอานี้อันนี้นะเพื่อนเอาอีกพอดี
ถอนนะถอนนะ กันละอันเอ็ดเขาก็
มาลาไม่เป็นเลย คลิป มากินข้าวด้วยค่ะเด้อคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวลงใหม่ขึ้นใหม่นะคะ